เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกกัปปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรี ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัย และสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กในพื้นที่ ในการนี้พลเอกกัปปนาทรุดดิษฐ์ได้เป็นประธานรับฟังข้อมูลสถานการณ์อุทกภัย และผลกระทบในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนายชุมพิษเดชรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ จากนั้นองคมนตรีได้เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เด็กจำนวน สามสิบเจ็ด ชุด และมอบสิ่งของพระราชทานแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยจำนวน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชุด ครอบคลุมพื้นที่ สิบเอ็ด ตำบล เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ประสบภัย พร้อมทั้งได้มอบอาหารพระราชทานแก่ประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัย ในโอกาสนี้พลเอกกัปปนาทรุดดิษฐ์ได้อัญเชิญพระราชกระแสความห่วงใยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมาอย่างพี่น้องประชาชน พร้อมทั้งขอบคุณหน่วยงานที่ร่วมแรงร่วมใจในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลัง ต่อมาองคมนตรีได้ลงพื้นที่บริเวณวัดบางไทร ตำบลพิกุล อำเภอชุมแสง เพื่อเชิญสิ่งของพระราชทาน มอบแก่ผู้สูงอายุและผู้พิการที่ประสบอุทกภัย จำนวน สาม ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และสร้างขวัญกำลังใจแก่ราษฎรอย่างทั่วถึง สำหรับสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดนครสวรรค์ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปัจจุบัน มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ รวม ห้า อำเภอ ยี่สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน บ้านเรือนเสียหาย สามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด หลังคาเรือน ประชาชนเดือดร้อนกว่า หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบ ราย และมีความเสียหายด้านการเกษตรเป็นวงกว้าง ทั้งนี้จังหวัดนครสวรรค์ได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจ ป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในทุกระดับ พร้อมบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สนับสนุนเครื่องสูบน้ำ รถแบ็คโฮ เรือท้องแบน กระสอบทราย และถุงยางชีพ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเร่งด่วน